สวัสดีครับท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ปกครอง และนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้จะมาขอแจ้งประกาศจากโรงเรียนบ้านวังสารภี เรื่อง ขอเลื่อนการเปิดภาคเรียน ในวันที่ 14 มิถุนายน พศ 2564 ด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด 2019 โดยประกาศจากศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาด โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค ระดับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการอนุญาตให้โรงเรียนปิดหรือเปิด ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด 2019 นั้นทำให้โรงเรียนบ้านวังสารภี ได้มีการเลื่อนเปิดภาคเรียน โดยไม่มีกำหนด ส่วนกำหนดที่จะเปิดเรียนนั้น โรงเรียนบ้านวังสารภีจะแจ้งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่รักทุกคนให้ได้ทราบเป็นระยะระยะต่อไป ในส่วนการจัดการเรียนการสอนนั้น โรงเรียนบ้านวังสารภี ก็ได้ดำเนินการวางแผน ที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ โดยมีใบงานที่ท่านผู้ปกครองและนักเรียนจะต้องมารับในทุกวันจันทร์ เพื่อทำการวัดและประเมินผลเป็นระยะระยะ และจะแจ้งให้ท่านทราบผลการพัฒนาในด้านการเรียนการสอนของบุตรหลานของท่าน ให้ท่านผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาทราบเป็นระยะระยะต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ